สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Skibidi News รายการที่จะมานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับโลกของ Skibidi Toilet นะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเล็กหรือข่าวใหญ่นะครับ หากมีความน่าสนใจเนี่ย ผม guywalker ก็จะมานำเสนอข่าวสารเหล่านั้นให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบโดยทั่วกันนะ แล้วส่วนประเด็นข่าวสารในวันนี้นะครับก็สืบเนื่องจากว่ามันมีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนายไข่หรือนายสเต็กนะครับที่เรารู้จักกันดีว่าพี่แกเนี่ยคือลูกรักของ dafuqboom นั่นเองนะครับ โดยเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาจากแฟนคลับของซีรีส์ Skibidi Toilet ที่เป็น community อยู่ใน Reddit นะครับที่ไม่นานมานี้เนี่ยก็มีผู้ใช้กลุ่มหนึ่งนะออกมาตั้งกระทู้โจมตีนายไข่อยู่ใน Reddit นะครับแล้วสิ่งที่น่าแปลกใจมากๆเลยก็คือหนึ่งในกระทู้เหล่านั้นที่โจมตีไปยังนายไข่เนี่ยได้รับการโหวตมากกว่าร้อยโหวตเลยทีเดียวนะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีบัญชีผู้ใช้ Reddit จำนวนไม่น้อยนะครับที่ออกมาเม้นโจมตีนายไข่ภายในกระทู้นั้นอีกด้วยนะครับซึ่งนั่นมันก็ลามปามออกไปเรื่องต่างๆอีกมากมายเลยนะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนายไข่ก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมกับออกมานั่งไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะลุกลามไปใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผม guywalker จะมาสรุปประเด็นเหล่านั้นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะแต่ก่อนอื่นเลยในคลิปนี้เนี่ยผม spoil นิดนึงก็แล้วกันนะว่าในคลิปนี้ผมได้เชิญแขกคนสำคัญมาร่วมสัมภาษณ์อีกด้วยนะครับถ้ายังไงเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะ เอาละครับเรามาทำความรู้จักกับเว็บไซต์ Reddit กันหน่อยดีกว่านะว่ามันคือเว็บไซต์อะไรกันแน่นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเว็บไซต์ Reddit อย่างแน่นอนนะซึ่ง Reddit เนี่ยนับเป็นเว็บไซต์ประเภทฟอรัมออนไลน์นะครับที่มีลักษณะเป็น community ขนาดใหญ่นะซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้ามาโพสต์เนื้อหาเป็นทั้งข้อความเป็นลิงก์เป็นรูปภาพหรือวิดีโอได้หมดเลยนะครับโดยแต่ละโพสต์เนี่ยจะเปิดให้สมาชิกคนอื่นๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในกระทู้ต่างๆบน Reddit ได้นะครับโดยทาง Reddit เนี่ยเขามีฟังก์ชันในการแบ่งหมวดหมู่ของเนื้อหาได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ผู้ใช้ที่สนใจหัวข้อไหนก็ตามแต่เนี่ยสามารถหา community ตามที่ตัวเองต้องการได้นะครับยกตัวอย่างเช่น subreddit ของ Skibidi Toilet นะครับถ้าหากเราลองเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีกระทู้ต่างๆเกี่ยวกับ Skibidi Toilet จากทั่วทุกมุมโลกพร้อมกับความคิดเห็นต่างๆเหมือนเหมือนกันนะครับและระบบที่เจ๋งที่สุดบน Reddit เนี่ยก็คือระบบการให้คะแนน upvote และ downvote นะครับอารมณ์คล้ายๆกับการกดปุ่มไลค์และ dislike นั่นเองนะแล้วหากกระทู้ไหนมีการ upvote มากๆเนี่ยแปลว่ากระทู้นั้นได้รับความสนใจจากชาว Reddit เป็นพิเศษนะครับซึ่งนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเว็บ Reddit นะคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะพอรู้จักเว็บ Reddit กันแล้วนะครับโอเค เรามาเริ่มเข้าประเด็นหลักของวันนี้กันต่อเลยดีกว่านะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มมาจากไลฟ์สดของนายไข่เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับที่นายไข่ได้ตั้งชื่อไลฟ์สดในครั้งนั้นเอาไว้นะว่า Skibidi Toilet ทรยศฉันซึ่งนี่นะครับก็คือชื่อคลิปของไลฟ์สดในครั้งนั้นนะและบอกตามตรงเลยว่าหลังจากที่ผมดูไลฟ์สดครั้งนั้นจบเนี่ย Skibidi Toilet นั้นไม่ได้ทรยศนายไข่อย่างแน่นอนนะแต่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่ต้นไลฟ์กันก่อนเลยนะครับซึ่งเปิดไลฟ์มาเนี่ยนายไข่ก็ได้เล่ากิจวัตรวันธรรมดาของเขาให้กับเราได้ฟังนะว่าในวันนั้นเนี่ยทางคุณบูมได้มีการปล่อยภาพ spoil ของ part ที่สี่ลงใน ไอ จี นะครับซึ่งนายไข่ก็ตามเข้าไปดูปกติใช่ไหมแล้วจากนั้นหลังจากที่นายไข่ได้ดูภาพ spoil ของ part ที่สี่เสร็จแล้วเนี่ยนายไข่ก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพ spoil เหล่านั้นรวมถึงเนื้อหาของ อี พี ถัดไปนะครับจึงทำให้นายไข่เนี่ยเข้าไปหาข้อมูลอัปเดตใหม่ๆบน Reddit นะซึ่งบอกเลยว่าในต่างประเทศเนี่ยการเข้าไปหาข้อมูลที่ตัวเองสนใจบน Reddit นะครับนับว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะซึ่งทางนายไข่เนี่ยก็ได้เข้าไปหาข้อมูลใน subreddit ในหัวข้อ Skibidi Toilet นะครับแต่แทนที่นายไข่จะได้เจอหัวข้อพูดคุยเกี่ยวกับตอนใหม่ๆของซีรีส์ Skibidi Toilet ใช่ไหมพี่แกกลับไปเจอหัวข้อกระทู้ที่ถูกตั้งโจมตีตัวของนายไข่เองนะซึ่งหัวข้อของกระทู้นั้นเนี่ยก็ถูกเขียนเอาไว้นะครับว่าใครเห็นด้วยบ้างว่านายสเต็กเนี่ยเริ่มน่ารำคาญมากๆหลังจาก อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่สามและพร้อมกันนั้นเจ้าของกระทู้ความนี้เนี่ยก็ได้นำช่อง YouTube ของนายสเต็กมาแขวนเอาไว้บน Reddit อีกด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวสารของนายไข่มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยอาจจะงงเล็กน้อยนะครับว่าทำไมซีรีส์ Skibidi Toilet ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่สามนั้นเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับนายไข่ใช่ไหมซึ่งผมขอสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของคุณ dafuqboom นะถูกเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าบอลลักพาตัวไปนะครับแล้วจากนั้นทางเจ้าหน้าที่บอลเนี่ยก็เข้ายึด Discord ของคุณบูมนะพร้อมกับเปลี่ยนรูปและชื่ออย่างที่เห็นเลยนะครับและก่อนที่คุณบูมจะขาดการติดต่อไปเนี่ยคุณบูมได้บอกกับนายสเต็กนะว่าเขาได้ทำซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคุณบูมก็มอบภารกิจให้นายไข่เนี่ยไปตามโน้ตบุ๊กของพี่แกกลับมาให้ได้แล้วจากนั้นก็ทำการอัปโหลดคลิปลงใน YouTube แทนตัวของคุณบูมนะครับแล้วจากนั้นนายไข่ก็นั่งเครื่องไปตามหาโน้ตบุ๊กอันนั้นนะจนในที่สุดนายไข่ก็ได้โน้ตบุ๊กมาไว้พร้อมกับไลฟ์สดอัปโหลด part ที่สามให้กับเราได้ดูกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นั่นเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยใน part ที่สามนะครับเสียงกรีดร้องของเหล่าแอสโตรใน part นั้นเนี่ยก็คือเสียงของนายไข่นั่นเองนะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคนที่ตั้งกระทู้ใน Reddit พร้อมกับหยิบนายไข่ไปแขวนเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหตุผลเอาไว้นะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเริ่มรำคาญนายไข่ขึ้นมานะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับกระทู้ความอันนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นขึ้นมาไม่ได้เลยนะหากไม่ใช่เพราะว่ากลุ่มคนจำนวนไม่น้อยบน Reddit เนี่ยต่างเห็นด้วยกับคนที่ตั้งกระทู้คำถามในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ดูจากยอดโหวตเลยนะที่ได้รับการโหวตสูงถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ กว่าโหวตนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้ความนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนอกจากการโหวตเห็นด้วยแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ใช้จำนวนไม่น้อยเลยนะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นภายใต้กระทู้ความนั้นนะครับซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันนะซึ่งก็คือไม่ชอบนายไข่หรือรำคาญนายไข่นั่นเองยกตัวอย่างเช่นความคิดเห็นจากผู้ใช้รายหนึ่งนะครับที่เขาแสดงความไม่พอใจต่อนายไข่นะในวันที่นายไข่เนี่ยได้รับสิทธิ์ให้อัปโหลด part ที่สามแทนคุณบูมนะครับซึ่งณตอนนั้นนะครับนายไข่ถูกทำเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนอัปโหลดคลิปแทนคุณบูมใช่ไหมซึ่งนายไข่ก็เล่นลิ้นเล่นตัวนะครับพร้อมกับพูดจาหยาบคายใส่คนดูนะและขู่ว่าหากพวกเขาไม่พิมพ์อวยนายไข่เนี่ยนายไข่ก็จะเลื่อนเวลาในการอัปโหลด part ที่สามออกไปเรื่อยๆนะครับทีละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีใช่ไหมซึ่งจากมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่านายไข่ก็แค่ entertain คนดูเพียงเท่านั้นนะแต่กลับกลายเป็นว่ามีคนดูบางส่วนเนี่ยไม่พอใจกับการกระทำนั้นของนายไข่นะครับหรือว่าความคิดเห็นจากผู้ใช้งานคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบนายไข่เอาซะเลยนะนายไข่โตพอแล้วแต่ยังทำตัวเป็นเด็กนะครับชอบกรีดโวยวายและทำตัวน่ารำคาญอยู่ตลอดเวลานะซึ่งเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาดีใจมากที่ทางช่องของดอมเนี่ยได้ทำตัวละครนายไข่เป็น Skibidi Toilet ที่ไม่สามารถพูดอะไรได้มากนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ใช้งานคนนี้เนี่ยค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่นายไข่พูดมากไม่ได้นั่นเองหรือแม้กระทั่งความคิดเห็นนี้นะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าพูดตามตรงฉันก็รู้สึกรำคาญนายไข่มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะตั้งแต่ตอนที่บูมถูกจับตัวที่โอไฮโอซึ่งนั่นเป็นความคิดของเขาเองถ้าจะไม่ผิดบูมก็เห็นด้วยเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เป็นแค่ตลกโง่ๆเพียงเท่านั้นแต่ว่านี่ยังไม่รวมที่นายไข่ปล่อยข้อมูลปลอมว่าคุณบูมเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ไปแล้วและใช่นี่มันมากเกินไปแล้วครั้งนี้นายไข่ต้องได้รับเสียงวิจารณ์อย่างหนักหน่วงซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมขอขยายความนิดนึงนะมันเคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับกับเหตุการณ์ที่นายไข่ออกมาสร้างหลักฐานเท็จนะระบุว่าตัวของคุณบูมเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับแล้วนอกจากความเห็นเหล่านี้ที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเนี่ยก็ยังมีความเห็นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ารำคาญนายไข่เหมือนเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีแฟนคลับของนายไข่บางส่วนออกมาปกป้องอยู่บ้างเนี่ยแต่ว่าก็เป็นจำนวนน้อยน้อยมากๆเลยนะแล้วจากบรรดาความคิดเห็นทั้งหมดนี้นะครับมันก็มีความคิดเห็นที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดนะซึ่งความคิดเห็นนั้นเนี่ยเขาได้เขียนตำหนินายไข่เอาไว้นะครับว่าเวลาที่นายไข่ทำคลิป reaction เนี่ยนายไข่ชอบกดหยุดคลิปแล้วพูดกับคนดูเป็นช่วงๆนะซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนคลับคนนี้และคนที่กดโหวตเห็นด้วยเนี่ยไม่พอใจเท่าที่ควรนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาเม้นเสริมนะว่าเขาจะกดออกจากไลฟ์สดของนายไข่ทันทีที่ อี พี ใหม่ถูกปล่อยออกมานะครับหรือก็คือเขาจะไม่มานั่งดูนายไข่ reaction เป็นอันขาดนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ reaction ผมไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นในวันนี้นะครับผมจึงได้เชิญแขกพิเศษที่คร่ำหวอดวงการ reaction มานานพอสมควรเลยนะครับซึ่งเขาคนนั้นก็คือป๋า maimagai จากช่อง maimagai นั่นเองนะ เอาละครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะป๋า maimagai จากช่อง maimagai นั่นเองครับ
Hello Hello ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณกายด้วย
สวัสดีครับป๋าครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่เราได้มาเจอกันใช่ไหม
ขอบคุณมาก นี่นะ ครั้งแรก ครั้งแรก
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมมีประเด็นจะมาปรึกษาป๋านิดนึงนะเกี่ยวกับมุมมองของคนที่ทำคอนเทนต์ reaction นะครับว่าในระหว่างการ
ครับ
reaction เนี่ยหากเรามีช่วงที่กดหยุดคลิปแล้วหันไปคุยกับคนดูบ้างป๋าคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้คนดูรู้สึกรำคาญหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
อืม คือ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ
ครับผม
ส่วน ส่วนตัวเลยคือสำหรับในมุมมองของนัก reaction น่ะดี เพราะว่าโดยเฉพาะในซีรีส์ของ Skibidi Toilet ที่ทุกอย่างมันจะไปเร็วหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งเนี่ย มีไม่กี่นาที เพราะฉะนั้น movement ทุกอย่างมันจะไปเร็วหมด การที่เรา reaction แล้วเรา pause ไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราสังเกตอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
อ่า
แล้วเราก็จะสามารถสื่อสารกับคนดูได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดในมุมมองคนดูเนี่ย ตรงนี้มันเคยมีประเด็นด้วยนะคุณกาย
ครับผม
ประเด็นน่ะ มีน้อง ๆ หลาย ๆ คนน่ะ มีครั้งหนึ่งมั้งที่ผมก็หยุดเหมือนกัน แล้วก็มี คือแบบมีคอมเมนต์มาเลยอะว่า ไม่อยากให้หยุด
อ๋อ
มัน มันเหมือนกับว่า มัน มันเสียจังหวะของเขาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ
ก็คืออยากจะดูยาวๆทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
เขาอะ เขาอยากที่จะดูยาว ๆ ปุ๊บ แล้วค่อยมาคุยกันตอนหลังดีกว่า ผมก็เลยคิด ถ้าเกิดเป็น reaction ของผม คือถ้าเกิด reaction ก็คือ reaction ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันตอนท้ายกะ ตอนท้ายทีหลังดีกว่า จะเป็นแบบนี้เลยของผม เพราะว่ามันเคยมีประเด็นครับที่ว่า reaction อยู่แล้วกดหยุดเนี่ย <chuckles> เขาไม่ชอบกันน้อง ๆ อะ ก็คือ reaction ยาวเลย แล้วก็คือเดี๋ยวไปคุยกัน หลังคลิปอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคครับและนี่ก็คือความเห็นของป๋า maimagai นะ
ยินดีเลย ยินดีเลยคุณกาย
แล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามป๋านะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับที่ช่อง maimagai เลยนะส่วนในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณป๋ามากเลยนะครับไว้มีโอกาสจะชวนมาออกรายการใหม่นะขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับแล้วทั้งหมดนี้นะก็คือความเห็นที่ออกมาโจมตีตัวของนายไข่นะครับซึ่งหลังจากที่นายไข่ได้อ่านข้อความต่างๆบนกระทู้ Reddit กระทู้นี้ไปเนี่ยนายไข่ก็ได้มีการตอบโต้ความเห็นต่างๆนานานะซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยนายไข่เขาได้บอกเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อ entertain คนดูมันเป็นหน้าที่ของเขานะครับเพราะเขาคือสตรีมเมอร์ใช่ไหมซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจ นะว่าทำไมคนกลุ่มนี้บน Reddit เนี่ยถึงต้องออกมาโจมตีเขาด้วยนะครับซึ่งทางนายไข่ก็ได้ตัดพ้อไปต่างๆ นานานะจนในท้ายไลฟ์ในวันนั้นนะครับทางนายไข่ก็ได้บอกกับคนดูนะว่าเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะที่ community ของ Skibidi Toilet เนี่ยได้ออกมาโจมตีตัวของเขานะครับทั้งๆที่สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากความชื่นชอบในตัวของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับแถมนายไข่ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยลงทุนกับซีรีส์นี้ไปมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการโกนคิ้วถึง สอง รอบ หรือการโกนหัวถึง สอง ครั้งนะครับเขาก็ทำได้เพื่อซีรีส์ที่เขารักนะแต่ว่าคนกลุ่มนี้ก็ยังออกมาโจมตีตัวของเขานะครับทำให้เขาเริ่มรู้สึกหมดไฟกับการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Skibidi Toilet นะครับซึ่งณตอนนี้นายไข่ก็ยังลังเลนะว่าเขาควรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Skibidi Toilet ต่อไปหรือเปล่านะครับก่อนที่นายไข่จะได้ปิดไลฟ์แล้วลงไลฟ์ไปในทันทีนะซึ่งนี่ก็คือข่าวสารดราม่าทั้งหมดของนายไข่ในวันนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นนะว่าลูกรักของ dafuqboom อย่างนายไข่เนี่ยจะได้รับการปกป้องจากพระบิดาบ้างหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะส่วนข่าวสารในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนายไข่ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย และส่วนผม guywalker กับรายการ Skibidi News หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ